คลิปนี้มีประโยชน์มากๆนะครับผม ใครที่ใช้โทรศัพท์ Realme ในเวอร์ชันของ Android สิบเอ็ด อย่าพลาดนะครับ มีประโยชน์มากๆ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำฟังก์ชัน Google Lens ของโทรศัพท์ Realme ในเวอร์ชันของ Android สิบเอ็ด ซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบว่ามันมีความสามารถอย่างไรบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับผม ผมก็ขอฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะครับ Google Lens เขาจะอยู่ที่กล้องถ่ายรูป ก็เราก็ต้องกดไปที่กล้องถ่ายรูปก่อนนะ เข้ามาอย่างนี้นะครับผม เขาก็จะอยู่ตรงมุมนี้นะครับผมเล็กๆ ตรงนี้เราก็กดเข้าไปเลย นี่ครับ Google Lens มาดูอย่างแรกไอ้ส่วนข้างบนคือไม่มีอะไรนะครับ มีแต่แฟกมีแต่แสงแฟกนะครับตรงนี้ซึ่งเพิ่มความสว่างเฉยๆครับ ก็ไม่มีอะไรป่ะเรามาดูความสามารถของเขานะครับ ว่าเขามีอะไรบ้าง ก็จะอยู่ที่ข้างล่างนี้นะครับ อย่างแรกนี่คือถ่ายคำที่แปล ก่อนที่เราจะแปลภาษาอะไรนะครับผม เราต้องทำการดาวน์โหลดมาซะก่อน แต่นี่ดาวน์โหลดมาค่อนข้างที่จะเยอะ ถ้าใครต้องการภาษาอะไรเพิ่มเติมนะครับผมให้มาดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้ ของผมมีอังกฤษอ่าดาวน์โหลดแล้วเรียบร้อย โอเค ผมจะลองทดสอบดูนะครับ ผมก็จะลองถ่ายภาษาอังกฤษดูนะครับผม หนังสือเรียนของลูกผมนะ ดูว่าเขาจะสามารถแปลได้ทั้งหมดไหมนะครับ มาลองมาดูกัน อ่าแปล ดูดูอีกทีนะ ดูอีกทีนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ อ่าแปลเรียบร้อยแล้วครับ อ่าแปลได้ ทั้งหมดเลยนะ นี่คือภาษาอังกฤษนะครับผม จะสามารถแปลได้แล้ว เดี๋ยวลองดูอีกหน้านึงนะ ช้าๆนะครับ ช้าๆจึ๊บ อ่า แปลได้เลยนะครับผม ผมจะลองเป็นภาษาจีนนะ จากนี้จะลองเป็นภาษาจีนดูนะครับ ว่าเขาจะแปลได้หรือเปล่า เฮ้ย ภาษาจีนก็แปลได้นะครับผม เออ วอเจียวดูล่าพบกันใหม่ เฮ้ย ทีแรก ทีแรก ทีแรกข้างบนนะครับ อ่า อันนี้แปลได้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ อ่ะ เรามาลองภาษา อันนี้ภาษาอะไรไม่รู้นะครับ ดูว่าเขาจะแปลได้ไหม เฮ้ย อันนี้ก็แปลได้อ่ะ ดูครับ ดูครับ เฮ้ย อันนี้แปลได้นะครับ แปลได้เกือบทุกอย่างนะครับผม โอ้ เจ๋งดี นะครับ ข้อแรกก็คือแปล จะเราจะสามารถแปลตัวหนังสือที่เป็นภาษาต่างประเทศได้นะครับผม ถ้าเราไปอยู่ในสถานการณ์ต่างประเทศ หรือว่าเป็นหนังสือภาษาอังกฤษที่เราต้องการที่จะแปล เราไม่ต้องไปก๊อปคำแปลที่ไหนนะครับ ใช้ Google ใช้ Google Lens แปล ต่อมานะครับเป็นข้อความนะครับ ข้อความนี่คืออะไรเนี่ย ถ่ายภาพคำที่จะคัดลอก ถ่ายภาพคำที่จะคัดลอกก็คือ ถ้าเราอยากจะคัดลอกมาพิมพ์อะไรนะครับผม ให้เราถ่ายแบบนี้ นะครับ กดถ่ายไปเลยปุ๊บถ้าเราอยากรู้ความหมาย แปลว่าอะไรให้เรากดมาที่ฟังตรงนี้ แล้วถ้าเราอยากจะก๊อปเลือกทั้งหมดนะครับผมเลือกเลือกเสร็จแล้วมาคัดลอกข้อความตรงนี้ แล้วสามารถไปที่ clipboard ซึ่ง clipboard ผมได้สอนไปแล้วนะครับ clipboard แล้วเอาไปที่ค้นหาอีกทีก็คือเราไม่ไม่จำเป็นต้องพิมพ์อะไรทั้งนั้น หรือว่าเราต้องการที่จะแปลก็ได้นะครับ แปลว่ามันแปลว่าอะไรนี่หรือว่าเราจะค้นหาจาก Google ก็ได้นะครับว่ามันเป็นอะไรนะได้ทุกอย่างครับผมแม้แต่กระทั่งการฟังนะครับ ฟังก็ได้นะสุดยอดครับผ่านไปแล้วนะครับกับข้อความ อันนี้แค่อย่างที่สองยังเจ๋งขนาดนี้นะครับ ต่อไปครับค้นหานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ข้างนอกนะ เรามากดเลยครับคำว่าค้นหาตึ๊บค้นหานี่คือ ถ้าเราไปอยู่สถานที่ไหนก็ตามนะครับ ถ้าเราไม่รู้จักพืชพันธุ์ หรือว่าอะไรต่างๆ เขาจะสามารถค้นหาให้เราได้หมด อย่างเช่นดอกใบนี้ ผมจะลองค้นหาดูนะ นี่ นี่ ให้มันเป็นจุดสีน้ำเงินขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดคำว่าค้นหานะเห็นไหมผลมาแล้วครับ คือดอกกระดุมทองเลื้อย เห็นไหมครับ เขาสามารถค้นหาให้เราได้นะครับผมแม่งโคตรเจ๋งอ่ะอ่าเดี๋ยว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 ผมจะลองเอาดอกอื่นดูนะ ผมจะลองเอาดอกมะเขือดูว่า อ่า มาละมาละ กดจึ๊บ สกุลมะเขือเห็นไหมครับ นี่แหละครับประโยชน์ของ Google Lens ลองมาดอกนี่ดู ดอกนี่ดูผมผมต้องการจะรู้เป็นดอกอะไรอ่านะครับ กดค้นหาเป็นดอกปืนนกไส้นะครับผม สามารถค้นหาได้หมดเลยครับ แม้แต่เสื้อผ้านะครับผม เห็นไหมเห็นไหมครับ ดาบพิฆาตอสูรค้นหาได้ทุกอย่างนะครับผม ต่อมานะครับเป็นการบ้านเป็นอะไรที่ผมก็ยังไม่เคยลองใช้เหมือนกันนะครับ การบ้านผมจะมาลองใช้ให้ทุกคนได้ดูนะ ซึ่งเขาบอกว่าเขาสามารถค้นหาคำตอบให้เราได้เลยนะครับผมก็จะเป็นแบบไหนผมจะลองทำพร้อมกันไปกับทุกคนนะเรามาลองดูนะครับ มาลองเทสดูการบ้านนะครับผม ผมลองถ่ายดูนะ ตรงนี้ก็จะเป็นคัดลอกข้อความนะคัดลอกไปที่คอมพิวเตอร์นะ แก้ไขสมการคณิตศาสตร์เห็นไหม เราลองกดแก้ไขสมการคณิตศาสตร์ดูนะครับผมคำตอบอยู่ข้างล่างนี่แหละครับ ไม่รู้นะใครเก่งคณิตเขาทำถูกหรือเปล่านะครับผม ก็กรุณาช่วยตอบผมด้วยนะครับ ว่าเขาทำถูกหรือว่าเขาทำผิด ต่อมาก็จะเป็นช้อปปิ้งถ่ายผลิตภัณฑ์หรือบาร์โค้ดอ่ะผมจะทดสอบยากันยุงดูนะครับผม อ่านะครับเขาก็มีราคาบอกแล้วครับว่าคือยากันยุงซอฟเฟลนะครับผมนะครับ อืม เราสามารถช้อปปิ้งได้ด้วยนะก็คือกดเข้าไปนะครับเห็นไหมครับ lazada เนี่ยอะไรพวกนี้สามารถซื้อได้ด้วยนะเฮ้ยเจ๋งดีนะครับอ่าต่อมาเป็นสถานที่ผมจะลองถ่ายตรงนี้ดูนะครับตรงที่ผมยืนอยู่นี่นะครับผมหันไปที่อาคารเพื่อดูข้อมูลตอนนี้ผมอยู่ในห้องผมผมไม่มีอาคารผมจะลองถ่ายนี่ดู ตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนนะครับผมถ้าถ่ายไปที่นอนสถานที่นี้ทุกคนลองไปถ่ายดูนะครับผมอย่างเช่นวัดอะไรก็ตามนะครับเขาก็จะบอกว่าเป็นสถานที่ที่ไหนอะไรนะครับเฮ้ยอันนี้เจ๋งนะอันนี้เจ๋งสุดท้ายครับคือทานอาหารให้เราถ่ายเมนูอาหารอีกโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองถ่ายจอผักกาดของยายผมดูเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ย ผมไปถ่ายแล้วทุกคนขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับผม <laughs> มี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 ตรงข้อนี้ข้อเดียวนะครับ มีตรงมีตรงกับเขาคือจออากาศ อันนี้อะไรเนี่ย ก็ยังไงทุกคนก็ลองไปใช้ดูนะครับผม Google Lens ซึ่งเจ๋งมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมาแนะนำ Google Lens ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm